ค่ะโบฝากถึงสำหรับเพื่อนๆที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube อีโบบ้าฮาไม่จำกัดด้วยนะคะ โบอ่าปล่อยรถไปคันหนึ่งนะคะ Mighty X ปล่อยไปเงินสด สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้ยังอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังลูกค้ากำลังจะเข้ามาดู โบบอกเลยใครสนใจจริงนะคะ โทรเข้ามาเลยเพราะโบไม่มีเวลาที่จะมาตอบแชททุกคนนะคะ
ตอบไม่ทัน
ตอบไม่ทันจริงๆ มีเป็นหลายร้อยแชทมาก
สายไหมสาย
เพราะว่าโบบอกเลยว่าโบโพสต์ทั้งในเพจด้วยในกลุ่มด้วย อ่าคัน Mighty X ยังอยู่นะคะ ถ้าใครสนใจจริงโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สาม เจ็ด สาม ห้า หก เล่มชุดโอน เอกสารพร้อมโอนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ สองช่องเลยนะคะ ช่อง YouTube อีโบบ้า แล้วก็ช่อง YouTube อีโบบ้าฮาไม่จำกัดนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย ลิ้นพัน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย กดติดตามด้วย หรือคุณจะไม่พลาดรถใหม่ๆ ราคาถูกแบบนี้